อะไรอ่ะโอ้ออก stream อะ
ยังไม่ได้ stream เลยไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
กระไดอ่ะที่หลัง
อะไรอะไรวะ
stream พังอ่ะ
ว่าไม่น่าพังอ่ะน่าจะเจ๊งเลยแหละไอ้เหี้ย เฮ้ย stream แล้ว stream แล้ว stream แล้ว
stream จริง ใจเย็น
น่าจะโดนสแปมด้วย
เออ
กูว่าน่าจะโดนสแปมจากสถาปัตย์อ่ะ
ตั้งใจพูดตั้งใจพูด
บิวกดตู้
เฮ้ย stream แล้ว stream แล้วไปดูเลยในช่องรัตนะ
เออเออ
ใช่ไหมอะ
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอ
ตอนนี้พระที่นั่งวิมานเมฆเสร็จแล้ว
รับสร้างเรือทุกชนิดนี่มึงก็ขายของใช่ไหมน้องไอเรือรบ
เชี่ยขายของอะไรเลยสัส
โดน donate มันขึ้นหน้าจอเหรอ
donate 0636512006ครับผม donate กันได้นะจ๊ะ
กูคิดอย่างกูเหี้ย donate ยังไม่ donate ตอนนี้ยังไม่มีใคร donate ให้กูกูก็ยังไม่ donate เลย
donate ให้พี่น็อต 25 สตางค์พอ
โอ้โห donate กูให้ donate แค่บาทเดียว
สลึงไปได้ไหม
ไอ้เหี้ยมันออกค้างๆจังวะไอ้สัส
โอ้โห stream มันจะกระตุกหน่อยหน่อยอะตอนแรกๆอะเริ่ม stream
มันเป็นเหี้ยอะไรวะกระตุกหรือข้อมูลมันจะเต็ม
A R A L พี่บิวก็โป๊
นี่เพลงนี้มึงอยากจะจำอีกเหรอ
ต้องไปลบข้อมูลหน่อยดิ
ไว้เยอะเลยสัตว์ทะลบที
พี่น็อตไอพี่บิวร้องเพลงติดลิข
ไอ้สัส
เพลงอะไรนะ
เดี๋ยว วอนวอนวอนแล้วพวกมึง
วะ
เจอส้นตีนเรียงตัว
เอาแบบนี้อะตบตบเหมือนหนังอินเดียที่ตบเรียงกัน
ส้นตีนทอด
ให้ดูเอา
ส้นตีนทอดน้ำปลา แล้วก็ส้นตีน
ไม่โหลด
เพลงคอ เอาเพลงสอสอสอก็ได้วะ
เพลงสอนสอยเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์กูไม่เล่น ไอ้เหี้ย stream เป็นเหี้ยอะไร stream ช่องกูไม่ยักมีปัญหาไอ้เหี้ย
โอ้สองไฟนี่
stream ช่องกูไม่ยักมีปัญหา
ไปดูของ stream น็อตแป๊บนึงสิ
ไปไหนอะพี่บิว
stream ช่องกูไม่ยักมีปัญหาไอ้เหี้ย
ไปดู stream น็อตมันหน่อย
เอาไหนบอกจะ
หรือว่า
จะเปิด map เดี๋ยวก็
เฮ้ยเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะช่อง
เฮ้ยทำไมไม่
โห
ไม่ครับ
จะใช้ OBS stream นี้
ทั้ง stream มีแต่คำว่า
OBS ใช้ Streamlabs ก็ดี
ใครพูดอ่ะ
stream ไม่ค่อยเสถียรนะ
พี่ไอซ์
ไอ้เหี้ย stream เป็นเหี้ยอะไรวะโอ้
ทั้งโอ้โหทั้ง
จะใช้ OBS
ทั้ง stream มีแต่คำว่าเหี้ย
ดี
เดี๋ยวโดนบิน
เปลี่ยนโปรแกรมดิพี่น็อต
เขียนเหี้ยอะไรล่ะ
พี่น้องบอกเขียนยังไงวะ